สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะสร้างมุมตามที่โจทย์กำหนดและบอกชนิดของมุมกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าสามข้อสองสร้างมุมตามข้อกำหนดพร้อมระบุชนิดของมุม ข้อหนึ่งมุม P มุม เอ็ม พี เค มีขนาด สี่สิบห้า องศา แล้วให้บอกด้วยว่ามุม เอ็ม พี เค เป็นมุมชนิดใดเราจะทำการสร้างมุม เอ็ม พี เค ให้มีขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ ตัว P ต้องอยู่ตรงกลาง เราจะสร้างมุมโดยการใช้ครึ่งวงกลมช่วยในการวัดขนาดของมุม ตัว P นะคะ อยู่ตรงกลาง เราก็จะวางจุดกึ่งกลางให้ตรงตัว P ค่ะ โดยใช้ครึ่งวงกลม ดังภาพนี้นะคะ วางจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมให้ตรงกับจุด P แล้วให้ฐานทางด้านล่างขนานไปกับรังสี พี เอ็ม ให้ทับกันสนิทพอดีแบบนี้นะคะ จากจุด P ไปตามแนวเส้นนะคะ มีเลขศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ต้องเริ่มต้นจากอะไรคะ เริ่มต้นจากศูนย์ เราต้องการสร้างมุมขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ จากศูนย์แล้วไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คราวนี้เรานับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ สี่สิบ แล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบห้า ตรงขีดยาวนี้นะคะ เราทำการจุดไว้ค่ะ สี่สิบห้า แล้วใช้ดินสอจุดไว้ค่ะ ต่อไปเราจะลากจากจุด P ผ่านจุดที่เราจุดไว้ที่ได้จากการวัดมุมนะคะ จากจุด P ลากผ่านจุดที่เราทำการจุดไว้ค่ะ แล้วเขียนหัวลูกศรหนึ่งข้าง เขียนส่วนโค้งเพื่อจะบอกขนาดของมุม โจทย์ให้สร้างมุมอะไรคะ มุม M P K ดังนั้นเราต้องเขียนตัวอักษรอีกหนึ่งตัว ก็คือตัว K
For another time.
หลังจากที่เราวาดมุมเสร็จแล้วนะคะ เราทำการตรวจสอบขนาดของมุมค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ว่าได้ขนาด สี่สิบห้า องศาตามที่โจทย์กำหนดไหม โดยใช้ครึ่งวงกลม วางที่จุด P นะคะ แล้วก็วัดขนาดดูค่ะ จากรังสี พี เอ็ม นะคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แสดงว่ามุมที่เราวัดนั้นมีขนาด สี่สิบห้า องศาตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะ เราก็ใส่ขนาดของมุมเลยค่ะ สี่สิบห้า องศา คราวนี้โจทย์ถามว่ามุม เอ็ม พี เค เป็นมุมชนิดใด มุม เอ็ม พี เค มีขนาด สี่สิบห้า องศา มุมที่มีขนาด สี่สิบห้า องศาก็คือเล็กกว่า เก้าสิบ องศา มุมที่เล็กกว่า เก้าสิบ องศาเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม เราก็จะได้ว่ามุม เอ็ม พี เค เป็นมุมแหลม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ